มูเซียล่าครับโอ้โหเอาดีมากเมสซี่จังหวะนี้ครับเมสซี่โอ้โหเอาจนได้ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ใน eFootball 2025 นะครับเจอกับซานโตสนะบาซ่า เป็นไรไม่รู้ช่วงนี้แม่งเจอแต่ทีมบราซิลนะครับ แม่งตึงหรือเปล่าบราซิลช่วงนี้ อิเนสตาซะด้วยทุกคนแม่งยืนแอคชิบหายอิเนสตากู นี่แผนเฮียอะไรวะเนี่ย4-2-4อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีเสื้อให้เขาก่อน อ่ะสีนี้ก็ได้โอเค ไปเขาพร้อมเราพร้อมไปครับ มาครับทุกคน เอาละครับกดบาซ่าเจอกับ ทีมจากบราซิลครับทุกคนมา จะมีอะไร รออยู่หรือเปล่านะวันนี้ เอา เน็ตแม่งเติมด้วยนะครับทุกคน ไปครับมาถึงเซอร์ไพรส์ลูกลักไก่เขาหน่อยไอ้ยา ไม่ได้นะครับฮาคิมิ ชิงกันมา 1-2 ไม่ตามก็อันตรายจังหวะนี้ ขาเซบิโลดักบอลได้จังหวะนี้ดักสวยซะด้วยนะครับมาคินยอสทำได้ดีแล้วคือจะยืนบังทำไมกรรมการทำได้ดิ เอ็นสั้นกันมาจังหวะนี้ ไอ้ป๊อปปี้โอ้โห แม่ง จังหวะนี้ครับอาคูเดล่าเปิดจังหวะนี้ป๊อปปี้ถึงหรือเปล่าเป็นกาปี้โอ้โหแม่งแต่ละตัว ไม่รู้จะเรียกชื่อแม่งยังไงแล้วอ้าวเบส โอ้แม่งไอ้บ้านี่แม่งไม่เติมเน็ตแน่นอนทุกคน โอ้โหแม่งหลุดครับทุกคน เคดีกักโปครับ กากโปเจอกูหน่อยกากโปครับ ไปครับ จังหวะนี้กากโปจังหวะนี้โอ้โหหาคิมี่ครับ กูเลล่าเฮ้ยหรือว่าที่มันกระตุกเมื่อกี้แม่งปิดเปิดเด็กหรือเปล่าวะ มันมีส่วนหรือเปล่าวะ แม่งผมรู้ว่าแม่งกระตุกชิบหายเลยเมื่อกี้ โมเมซาร่าเฮ้ยหลุดนะเนี่ยโมซาร่าโอ้โหเกือบได้ครับ คูเลล่าโอ้แล้วมึงคือวิ่งโคตรชิวอะครับคือทีมแม่งกำลังบุก คือแม่งวิ่งอย่างชิวทุกคน เมสซี่ เมสซี่ มาครับ จังหวะนี้มองเพื่อนครับโอ้จังหวะมูซาร่าโอ้โหแม่งติดเซฟ โอ้โห เกือบได้ประตูครับทุกคน โอ้ โหดูครับมูซาร่าได้จ่อๆครับ ติดหัวเข่าครับ จังหวะนี้เมสซี่ เปิดเข้ามากาบี้ครับแต่หลองครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับเคดิกาโป ครับโอ้โหไปเสียบอลแบบนี้มีโอกาสที่จะเสียประตูหรือเปล่า มูเซล่าพาบอลทัวร์มาเห็นเมสซี่จังหวะนี้เมสซี่แต่งจังหวะนี้โอ้โห ติดบล็อกครับทุกคน โอ้โหปั่นจังหวะเมื่อกี้มีโอกาสมากครับเมสซี่ โอ้โหดูครับพลิกมาปั่นแล้วก็โอ้โหติดบล็อกลูดิเกอร์ครับทุกคน ไม่งั้นแล้วมีเสียวแน่นอนนะวันนี้ ไปครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้เป็นดีแคนไลท์นะครับไม่ถึงนะครับ คูเรล่า มาครับฟิลโฟเดน หยอดยกข้ามาเนม่าไม่ถึงนะครับ ใครวะโกบิล ไปครับกาบี้ครับ จ่ายมาจังหวะนี้เห็น มูเซียล่าครับโอ้โหเอาแล้วมันโคตรโหดเลยมูเซียล่า โอ้โหดูครับทุกคน โอ้มูเซียล่าแม่งโคตรโหดแต่หนึ่งทียิงหลอดหัวครับโอ้โห ไม่เสียแรงที่เอาติดทีมเข้ามาเป็นตัวจริงนะมูเซียล่า จามานมูเซียล่าโผเห็นแล้วอยากทำตามเหรอพี่ชายมาดิ นะครับ ไอ้นี่มันบ้าบราซิลแล้วเหรอตัวแต่ละตัวไม่ค่อยรู้จักเลยหรือเป็นตัวบราซิลหรือเปล่า ดีแคไลท์ครับวางเข้ามา เนม่าครับจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ มูเซล่า โอ้โหมูเซล่า ได้ใจครับจังหวะนี้เมื่อกี้ ไปเสียบอลแบบนี้แคดีกาโปมองเพื่อนโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหแทงมาจังหวะนี้ เลาตาโลมาตีเนสไม่ได้นะครับจังหวะนี้ฮาคิมิ เคลียร์ออกมาก่อน เมสซี่ครับหวังโด่งเข้ามาจังหวะนี้ โอ้โหจ่ามามูเซล่า จ่ายมาที่ เฮ้ยคืออะไรของมันวะมาครับ แคดิกาโปแทงมา
There will be 1 minute added time.
เตาตาโล มาตีเนสครับ จามามูเซล่าถ่ายบอลออกมาเห็นเนม่าขยับจังหวะนี้มีโอกาสหรือเปล่าไม่มีแล้ววันนี้ ครึ่งแรกยังพอมีโอกาส 1-0 นะวันนี้ โอกาสเยอะจริงครับบาซ่าครึ่งแรก เดี๋ยวมารอดูครึ่งหลังครับโรดี้ครับโอ้โหเล่นสูตรชักสูตรช็อกมาจังหวะนี้อ่ะมาครับแทงมาจังหวะนี้เห็นฮาคิมิ ที่เมสซี่ไม่ได้ครับวันนี้ ต้อง เอาคืนไปก่อนครับกราบี้ถ่ายบอลมาทางซ้ายโอ้โหติดคาเซมิโร่ครับทุกคน มาครับโอ้โห คูเลล่า ชิงกันมาครับเขาไม่เอาตัวนักเตะขึ้นมาเลยครับ ไม่เอา ไปครับแทงมา ไปครับแทงไป เปลี่ยนแกนไปทางขวามูเซล่าจังหวะนี้ โอ้โหมามูเซล่าจะเอาอีกหรือเปล่าครับถ่ายบอลไปทางซ้ายหาคีบี้ยกข้ามมาไม่ผ่านครับ ติดบล็อกครับทุกคน เห็นเมสซี่โอ้โหแม่งออกแน่ๆเมสซี่จังหวะนี้ มันเปิดได้แค่ไหนครับเลย แม่งเสียของเลยทุกคนหาครับ เวลาเขาเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับทุกคน ครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ครับแต่อย่ากดออกนะครับ
Substitutions taking place.
มาดิ ชอกุเดะ เอาแฟรงค์ลิเบอรี่เข้านะครับ ตอนนี้โอ้โห เอ็มบัปเป้ จ่ามามูเซล่าปั่นจังหวะนี้โอ้โหติดบล็อกครับ มูเซล่านี่ได้ทีแล้วไม่เอาใหญ่แล้วครับโอ้โหกาบี้จะปั่นแล้วติด คาซิมิโร่ช่วย
The attendance for this match was 70,987.
เคลียร์แล้วแฟรงค์ลิเบอรี่ครับจังหวะนี้ดักไว้ได้ครับ จามันมูเซล่าเล่นสั้นกันมา จ่ายบอลมาจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนลุมล้อมเต็มหมด จังหวะนี้จามันมูเซล่าโอ้โห skill แม่งโคตรหรูครับจามูเซล่าไปครับ เปิดบอลมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ปั่นจังหวะนี้โอ้โหล้มตัวรับไม่ได้ครับ มาครับฟิลโฟเดนครับ จ่ายมาที่ พยายามจะแทงไปบอลไปข้างหน้าครับบอลไม่ผ่านครับมูเซล่าพลิกโคสวยจังหวะนี้เนม่าถึงหรือเปล่าเนม่าโอ้โหเนม่า ไม่ไหวครับ ต้องใช้เพื่อนช่วยครับจังหวะนี้ กุเด เนมาจังหวะนี้เปิดเข้ามาจังหวะนี้เป็นมีตัวโอ้โหดีแคไลเคลียร์ไปก่อนนะดีแคไล เต็มเสียวซะมึง ตกอกตกใจหมด โอ้โหฟิลโฟเดน บอลแทงมาจังหวะนี้เป็นเลาตาโรมาติเนสครับ ฮาคิมิ จ่ายที่เมสซี่ครับเป็นซันกันมามูเซล่าจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับ คาเซมิโร่ โอ้โหมาแล้วครับ มูเซล่า ยกข้ามมาครับอากูเรล่า มูเซล่าต้องบอกว่าวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากเมสซี่จังหวะนี้ครับเมสซี่โอ้โหเอาจนได้ครับ นาทีที่82ครับทุกคนโอ้โห คุยไปคุยมา หลุดถึงเมสซี่เฉยเลยทุกคน โอ้ โหมาแล้ว จามาลมูเซล่าต้องบอกว่ามูเซล่าเกมนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ดูครับการส่งบอลกันให้จังหวะเพื่อนนะครับกาบี้ เอ้ากดส่งไม่ส่งส่งปะ ฟีโฟเดนแทงมาจังหวะนี้ ลาตาโรมาติเนสครับดีแคนไลท์ เล่นสั้นกันมาครับ จ่ายมาจังหวะนี้มูเซล่าโอ้โห เกือบได้ครับมู
Two added minutes has been indicated.
เซล่า ไปครับ ไปครับแทงมาจังหวะนี้ฟิลโฟเดนโอ้โหเป็น จบเกมครับวันนี้ 2-0 ครับ สุดยอดครับผมวันนี้ ครับเอ็มบัปเป้ ท่าดีใจประจำตัวของเรานะครับ โอ้โห ไม่มีโอกาส
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
ยิงผมเลยทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กัน มาเริ่มเกมมาเอ็มบัปเป้ที่7ครับจังหวะนี้โอ้โหดูครับเอ็มบัปเป้ปั่นครับโอ้โหติดบล็อกครับไม่ปั่นเลยยิงเลย จังหวะนี้ครับจามาลมูเซล่าในที่23นะครับ โอ้โหหลุดมาจังหวะนี้คือจะได้ล่อตั้งแต่มีแววจะยิงตั้งแต่ต้นเกมแล้วมูเซล่าโอ้โหติดหัวเข่าครับมุมตั้งกว้างแม่งไม่ยิงหัวเข่า จังหวะนี้เป็นลีโอเนลเมสซี่ในที่27นะครับจ่ายมาเมสซี่หมุนหนึ่งทีแล้วปั่นติดบล็อกครับติดขาลูดิเกอร์ครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับ จามามูเซล่าโอ้โหวันนี้เป็นเปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับชิงกันมาครับโอ้โหลูกนี้ชิงกันมาจามูเซล่าปั่นขวาครับโอ้โหบอลกระดอนพื้นทีหนึ่ง ดูครับเป็นเอ็มบัปเป้ค่อยจ่ายโคตรสวยครับจังหวะนี้โอ้โหรับบอลมาแล้วก็ ล่อแรงแล้วครับจังหวะนี้ ไม่เหลือครับจามามูเซล่า ลูกนี้เป็นลีโอเนลเมสซี่นาทีที่83ครับคุยกันมาโอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยจ่ายแล้วทุกคน โอ้โหดูครับเอ็มบัปเป้ ค่อยจ่ายอีกแล้วครับโอ้ยเมสซี่ก็ ไม่เหลือเหมือนกันครับมุมจ่อๆแบบนี้ ต้องชมทั้งเมสซี่ทั้งมูซาร่าครับเล่นได้ดีเหลือเกินเอ็มบัปเป้ด้วยเอ็มบัปเป้ได้ man of the match ครับถึงไม่ยิงแต่ได้ man of the match เพราะแม่งค่อยจ่าย assist จัดไป2 assist ครับวันนี้ โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะทุกคน โอ้ยผมจะขึ้นD4แล้วไปครับ